สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อ้ำก็มีสิ่งดีๆที่จะมามอบให้ผู้หญิงเช่นเคยนะคะสำหรับใครที่บอกว่าอยากจะสวยใสสวยจากภายใน นี่เลย ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของ Hana Plus ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ หลายๆคนคงอยากจะรู้แล้วนะคะว่า ในกล่องนี้มันช่วยเรื่องอะไรบ้าง เกี่ยวกับผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าใครที่อยากจะผิวพรรณที่ใสขาวขึ้น หรือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับประจำเดือนมาไม่ปกติ เป็นตกขาวนะคะ หรือที่สำคัญผู้หญิงที่อยากมีขนาดหน้าอกที่ใหญ่ขึ้น กระชับขึ้นนะคะ นี่เลย อ้ำแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ ในกล่องเดียวครบสูตรเลยค่ะ ทานง่ายๆนะคะ เพียงวันละ 2 เม็ดเท่านั้น จะเห็นการเปลี่ยนแปลงใน 1 อาทิตย์นั่นเอง และไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่าของเราดีจริง นี่เลย เรามีอย.การค้าด้วย ปลอดภัยนะคะ ถ้าสนใจอยากจะลองดูนะคะ อยากจะสวยขึ้น อยากจะหน้าอกใหญ่ขึ้น อยากกระชับขึ้น จำไว้ดีๆค่ะ Hana Plus เดี๋ยวจะมาบอกการเปลี่ยนแปลงอีกใน 1 เดือนนะคะ บ๊ายบาย